สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับตอนนี้ก็ เพิ่ง เพิ่งสิบโมงสิบเอ็ดโมงคอนวอยเฮาหาวครับตั้งเวทีแล้ว แดดร้อนๆเพิ่นคือพากันเฮ็ดซะเด้ โอ้ฮ้อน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  อะ <coughs> โอ้ยเนาะผู้ใดว่าพื้นข่อย ครับ ตั้งฮ้านแล้วครับ มื้อนี้ รีบแล้วแล้วพี่น้อง เอาลิฟต์ไปซ่อมบ่ได้ใช้ตั้งเป็นเดือนสองเดือน นั่นลิฟต์ลิฟต์เห็นบ่เพิ่นเอาลิฟต์มาล่ะ
เดี๋ยวผลไม้ ใช้ลิฟต์
นั่นแหมข้างล่างแหม
เอาบอก
แม่น
เดี๋ยวลิฟต์มาแล้ว แต่ว่าเวลาแดนเซอร์เต้นหม้องลิฟต์อันตรายเดะ เวลาส้นสูงมันตก ตกไปหม้องรูที่เขาเจ้าใส่ลิฟต์แหม
แม่น
เวลาเพิ่นเหยียบบ่เท่ากันน่ะมันมื่นมันสิล้ม ต้องระวัง หนูนี่ล่ะเต้นหม้องนั้นเลยล่ะ
เจ้
เต้นหม้อง
ปานใดแท้มันเว้าของเจ้าของตัวนี้
มันโยกเวลาเราเต้น ถ่ายอยู่นำกันบูคือบ่ยามมาถ่ายพุ่นแม่ฟังพุ่นเด้อ
แม่น เอ้า เขาเบิ่งคือเก่าหั้นล่ะ ถ่ายหยังก็ได้ เอฟ ซี เพิ่นน่ารักกะด้อ โอ้ยร้อน เอาเบิ่งเบิ่งหม้องเพิ่นตั้งฉากทางหลังนี่มัน เออเนาะ
คือบ่ยกออกมาตาก
สวัสดีครับ
ตากแดดอะนะ
อืม ป๊าดโถ กว่าสิได้แต่ละอันสองอันเนาะเนี่ย เหล็กนี่ อันนี้ขนาดโตเยอะได้หลายเด้อพี่น้อง เวทียังโยกได้นะครับ เวทีโยกแรงมากนะครับ แต่ละวันแต่ละมื้อ คนหลายครับ แดนเซอร์หลายครับ ตอนนี้ก็เริ่มอยู่ตัวครับ ปีหกเจ็ดพี่น้องครับ ฤดูกาลนี้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ปีนี้ ถือว่าเป็นฤดูกาลที่สองนะครับ ของผม การที่ทำงานอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้นะครับ แต่วันนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศการทำงานของพีพีคอนวอยนะครับ ต้องปรับ ต้องปรับอัน อันนี้ให้มันเท่ากันเบิดเด้อพี่น้อง ถ้าบ่เท่ากันมัน มันเอียงแล้วก็จะเกิดปัญหาตามมาครับ เพราะศูนย์ ถ้าศูนย์ ถ้าศูนย์บ่ได้ครับ อันตรายพี่น้อง สิ่งที่ตามมาคือเวทีจะล้ม แล้วก็โยกแรงมาก แล้วก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุนะครับได้ นี่คือสิ่งที่เพิ่นต้องมีคนตั้งศูนย์ มีคนกะระยะ แล้วก็มีคนดู อ่า ว่ามันเที่ยงบ่ มันตรงบ่จั่งซี้นะ ถ้าบ่มีคนนี้ก็คือบ่ได้ครับพี่น้อง นี่คือหัวหน้าพี่คนนี้ครับ เพิ่นต้องตั้งศูนย์ตรงนี้ครับ ถ้าศูนย์ตรงนี้ไม่ได้ครับ มันจะ เขาเอิ้นว่าเวทีมันจะ slope ลงข้างล่างหรือ เอ่อ ไปด้านหน้า ด้าน ด้านหน้า บ่ซั้นก็ลงล่างจั่งซี้นะ นะครับ บางทีแดนเซอร์เต้นโยกแรงแรงมันอาจจะเกิดการโยก โยกแรงปุ๊บมันอาจจะง่วยแหมพี่น้องนะครับ เพื่อความแม่นยำในการทุกอย่างนะครับ เพิ่นต้องการระยะ การตั้งเวทีบ่แม่นสิมาตั้งมักง่ายนะครับ สถานที่ทุกที่นะครับ มันเป็นตีนเป็ดพี่น้องครับ และพื้นที่ไม่เท่ากันนะครับ ก็ต้องมาปรับ เออ คนที่กะระยะได้นี่คือเก่งแรง ตาดีแรงพี่น้อง แล้วนั่งร้านมีสิบเอ็ดห้องก็ต้องดูทุกห้องนะครับ แล้วก็ไปปรับทุกห้องพร้อม ให้มันเท่ากัน คือถ้าฐาน ถ้าฐานดีแล้วครับ อย่างอื่นดีเบิดครับ นี่ฐานข้างล่างครับ ถ้ามันดีแล้วหม้องอื่นสิดีเบิดครับ อืม ถ้ามันตรง ถ้ามันเพียงกันตรงกันมันก็นะครับ มันจะ มันจะเท่ากัน มันก็สิบ่เกิดอันตรายนะครับ นี่เห็นบ่มันตรงกัน เขาเอิ้นมันได้ศูนย์มันนะครับ ขออนุญาตยับย้ายใส่ ใส่ ใส่ไปทางอื่นครับ เพิ่นทำการทำงาน คือจั่งสมัยก่อนพี่น้อง ตู้ลำโพงนี่ครับ เขาจะใช้นั่งร้านนะครับ เป็นตั้งคู่ นั่งร้านตั้งคู่ขึ้น กินข้าวมายังครับอาจารย์
กินดีวะ
ฮะ
กินเป็นเพื่อนหน่อยสิ
กินอะไร อิ่มแล้วไหม
ก็จะฟังไปไหนมาไม่กิน
ไปตลาดนัดจตุจักรมา
เสือตุ๊กกระจัก
เออ ตลาดจตุจักร เอ้า อีนางไหนมาทางเดิน
ออดรอบเดียวกูตายไง
ตั้งเต็นท์ให้ผู้ใดนี่ แต่เก่า อั่น ตู้ลำโพงสิเป็น อั่น ตั้งนั่งร้านคู่ และต้องหาที่ยึดดีดีนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาหน้าและหลัง อ้อ สวัสดีครับ ถ้าบ่ซั้นมันจะเกิดการล้มได้นะ ไม่ล้มไปข้างหน้าก็ล้มมาข้างหลังนะ มันคือสิ่งที่อันตรายแรงพี่น้อง ร้อนเดะ จักสิไปอยู่จั่งใด
ว่าของเจ้าอัน แม่น Official เพื่อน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 อัน
ก็อันเดียวกันเบิดเดะล่ะ
ขึ้นเสาหน่อยให้จนเนาะ
ก็สาวน้อยเดะล่ะ สาวน้อยเบิดเดะล่ะ
เวลาแฮชแท็กเจ้าแหม
บ่ครับบ่เฮ็ด
บ่ข่อยแหม
เป็นหยัง
สมมุติว่าข่อยสิแฮชแท็กเจ้าจั่งซี้
แฮชแท็กจั่งใด ของข้อยบ่มีเดะ เออ แล้วแต่เราสร้าง นอกจากว่าเราสิเฮ็ดคลิปหลายหลายหรือให้คนติดตามหลายหลาย คนค้นหาหลายหลายมันจั่งสิเฮ็ดได้ เจ้าก็เฮ็ดแต่สาวน้อยกับอุ๋งอิ๋งก็พอแล้ว มันจั่งหลาย คนจั่งเข้าเบิ่งหลาย คนยามเขาเจ้าค้นหาจั่งซี้แหม
บ่ค่อยเบิ่งสิบ่ถือช่องนี้
มันก็ต้อง
ค่อยทำไป
แม่น ข้อยก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะไปเรื่อยเรื่อย พ้อกันคลิปต่อไปพี่น้อง สวัสดีครับ